สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบแปด มกราคมปี หกหก เนาะวันพุธเนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ เก้า กับ หนึ่ง เจ็ด กับ สาม แต่เราจับ หนึ่ง กับ เจ็ด ให้นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า นะ เก้า เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะ หรือจะหนึ่ง สาม ห้า ก็ได้นะ ถ้าจะให้ดีก็เอาห้ามาใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ เก้า สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้ก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งสามสามหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆเด้อ วันนี้เราจับเลขแนวคลิกขี้ให้เด้อนี่ เก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าห้า สามหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า นะ แต่ถ้ามาเลขคู่นี่ นี่เลขคู่เราจับไว้ให้นี่ หนึ่งสี่หกเก้านี้ ศูนย์สี่สอง สี่สองหก สี่สองสองสี่ หกสองสองหกเด้อ ศูนย์สี่สอง ศูนย์สองหก ศูนย์สองสี่ นี่เลขคู่ นี่ สี่สองหก สี่สี่สองเด้อ สองหกสี่กับสี่สองหกนะ แล้วก็ตัดเอา สองหกหกสอง สี่สองสองสี่นะคะ แถมเลขคู่ให้หน่อย สี่สอง หก ใส่ทางเลขคู่ไว้ให้นะคะ ก็ตัดเอา สี่สองสองสี่ สี่หกหกสี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ หกสองสองหก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ วันนี้ลาวพัฒนากับเราเฉพาะกิจเด้อมาแนวทางเดียวกัน โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ